สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษคลิปนี้เป็นคลิปในการอ่านดวงชะตาให้กับชาวราศีเมษซึ่งจะมีผลในช่วงเดือนตุลาคม 2568 ค่ะ ในส่วนของชาวราศีเมษค่ะ ช่องโบจะนับตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาคุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตก ก็สามารถรับชมรับฟังในส่วนนี้ได้ค่ะ และเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ตัวโบเองไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์นะคะ แต่เป็นผู้สื่อสารกับทุกท่านผ่านหน้าไพ่เพราะฉะนั้นอาจจะมีประโยคแล้วก็ภาษาที่เรียบเรียงได้ไม่สละสลวยมากนะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ โบจะเริ่มกันที่เรื่องของโชคลาภการงานแล้วก็การเงินกันก่อนนะคะ และจะไปที่ part ของความรัก ซึ่งจะลง detail ให้แบบละเอียดทั้ง 3 สถานะนะคะ ก็คือสถานะของคนโสดคนคุยไม่ชัดเจนและคนมีคู่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่เรื่องราวของการเงินโชคลาภนะคะ แล้วก็เรื่องของการงานนะ ในส่วนนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe ช่องกันไว้กดถูกใจแล้วก็กดติดตามแบบสั่นกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ขอบคุณสำหรับการที่หลาย ๆ คนเข้ามา support กันเกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนสินค้าก็ดีนะคะ หรือการเข้ามาดูดวงกันเป็นการส่วนตัวก็ดีนะคะ ก็ขอให้ทุกบ้านนะคะ มีพลังงานที่ดีๆ ได้รับเป็นผู้ที่ได้รับเป็นผู้ที่ มีสิ่งที่ดีๆ เกิดขึ้นกับชีวิตเช่นเดียวกันนะอ่ะหน่อยขอดูหน่อยนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการงานการเงินโชคลาภของคุณชาวราศีเมษเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการงานโชคลาภแล้วก็การเงินของชาวราศีเมษสถานการณ์ก่อนหน้านี้ แอบเห็นว่ามีไพ่3ถ้วยแล้วก็ปิดจบด้วยไพ่1ไม้เท้า สถานการณ์ก่อนหน้านี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการงานการเงินโชคลาภของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่เหนื่อยนิดนึงนะคะ มีความเหนื่อยอยู่ในนั้นเพราะมีไพ่10ไม้เท้าเกิดขึ้น แต่ในความเหนื่อยของคุณนะคะ มันจะแอบเห็นภาพบางอย่างชัดเจนนะคะ เช่น คนที่อยู่รอบตัวนะคะ คนที่อยู่ใกล้ตัวหรือแม้แต่สังคมที่คุณอยู่ คุณจะเริ่มรู้ค่ะว่าคุณควรที่จะปรับตัว ควรที่จะทำยังไงนะคะกับการใช้ชีวิตเพื่อที่จะไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการ ยกตัวอย่างเช่น บางผู้บางคนต้องตัดสังคมบางสังคมออก บางผู้บางคนต้องตัดเพื่อน บางผู้บางคนต้องตัดปัญหาที่ทำให้ถ่วงเกี่ยวกับเรื่องของความเจริญในชีวิตนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะ เสียงกระดูกแขนลั่น <laughs> วัยรุ่นก๊อบแก๊ปนะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะ อาจจะมีแบบเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บระหว่างการอ่านไพ่บ้างต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อ่ะถ้าพูดถึงเรื่องของการงานล่ะ ในช่วงเดือนตุลาคมจะเป็นยังไง ถ้าพูดถึงเรื่องของการงานนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมสำหรับชาวราศีเมษนะคะ แอบเห็นนะ แอบเห็นว่ามีไพ่7ถ้วยคือ8ถ้วยขึ้นนะคะ หลายๆคนถ้าพูดถึงเรื่องของงาน ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังรองานใหม่ๆ หรือตกงานอยู่ ถามว่าจะได้ทำเลยไหม ดูเหมือนกับว่าเหมือนเราจะไม่ได้ทำเป็นช่วงของการพักผ่อนนะคะ อาจจะพักผ่อนเกี่ยวกับเรื่องของ 1 เลยสุขภาพนะ อาจจะชอบซ่อมแซมสุขภาพอยู่ หรือ 2 เลยอาจจะรู้สึกว่าเจอเรื่อง toxic เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานมา ก็เลยขอพักสมองอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ ทำงานประจำอยู่แล้ว หรือมีงานประจำของตัวเองอยู่แล้วนะคะ มีเงินเดือนประจำแอบเห็นว่าตัวของเราเองอะค่ะ อาจจะมีความรู้สึกเบื่อกับที่ทำงานนะคะ ต่อให้เป็นงานที่รักก็เถอะมันอาจจะหมด passion นะคะในช่วงระยะนี้ แต่อุปสรรคในที่ทำงานไม่มีนะ ส่วนใหญ่แล้วอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกของตัวเองซะมากกว่า ทีนี้ถ้าพูดเรื่องของผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือว่าเป็นนายตัวเองนะ ในที่นี้คุณอาจจะทำฟรีแลนซ์ก็ได้เนาะ ทำฟรีแลนซ์เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนายตัวเองก็ค่อนข้างไปในทิศทางที่ตัวของคุณเองก็รู้สึกเบื่อนะคะ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือมันก็หมด passion นั่นแหละ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจบ้างนะคะ อาจจะเรื่องของการงานนะ เรื่องของ สังคมที่อยู่รอบตัวนะคะ หรือเรื่อง connection อะไรที่ไม่เป็นไปดังที่ตัวเองต้องการนะคะ เช่น เจอคนที่ไม่ได้ดั่งใจ เจอบริวารที่ไม่ได้ดั่งใจ อะไรอย่างเงี้ยนะ มันเป็นปัญหา มันเป็นอุปสรรคในการทำงาน แต่ดูเหมือนกับว่าตัวของคุณเองด้วยความเป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ มันดูมันจะผ่านไปได้ด้วยดีแหละนะ สุดท้ายแล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดี แค่รู้สึกเบื่อๆ แค่นั้นเอง ทีนี้ไหนขอดูเรื่องของการเงินหน่อยนะคะ การเงินของคุณค่ะชาวราศีเมษ การเงินของคุณชาวราศีเมษพลังงานไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่2เหรียญ ไพ่ใบที่2นะคะ เป็นไพ่2ดาบ ไพ่ใบที่3นะคะ มีความเป็นไพ่ประจำตัวของคุณก็คือไพ่ Emperor นะคะ แล้วก็ตามด้วยไพ่สี่ถ้วย อันดับแรกต้องบอกแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตัวของคุณเองนะ ปัจจุบันนี้นะ มีสภาพ ทางการเงินที่อาจจะแบบว่าใช้มือซ้ายออกมือขวา หรือเป็นคนที่ควบคุมหรือ control เกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่ในช่วงนี้ก็อาจจะรู้สึกลังเลนิดนึงว่าจะต้องจ่ายทางไหนก่อน จะต้องทำอะไรก่อนทีนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ทำบัญชีไว้นะคะ จดรายจ่ายที่สำคัญ รายจ่ายที่จำเป็น หรือเงินรับเข้ามาแล้วสิ่งที่จะต้องทำนะคะ โฟกัสไปสิ่งที่จำเป็นนะที่สุดนะ เพราะแอบเห็นว่ามันมีเงินเข้ามาแหละนะ แต่แค่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะบริหารหรือจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้แบบ มันลังเลอ่ะมันมีความลังเลเท่านั้นเอง แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภมีโอกาสได้ไหม โชคลาภมีโอกาสได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นการได้มาแล้วมันพอดีกับรายจ่ายอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ แต่ก็ถือว่ามันยังมีเข้ามาบ้างอะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ อยากจะเสริมดวงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเนี่ย ไพ่แอบโฟกัสไปที่พ่อปู่พ่อแก่หรือท้าวเวสสุวรรณนะ พอไพ่ Emperor ขึ้นมาเนี่ย นึกถึงแวบแรกเลยคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น หรืออาจจะเป็นคนที่มีบางสิ่งบางอย่างอยู่กับตัวเองแล้วแต่ยังไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะ ลองสังเกตดูนะคะว่าที่บ้านของคุณมีท้าวเวสสุวรรณอยู่ไหม มีพ่อปู่พ่อแก่อยู่ไหม ช่วยเสริมดวงชะตาคุณได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีศรัทธาแบบมุ่งมั่นนะ ในที่นี้อันนี้แนะนำเลย เพราะมีไพ่Emperor ขึ้นและมีไพ่สี่ไม้เท้าเกิดขึ้นเนี่ย เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต จากการที่คุณมีศรัทธากับปู่นะ พ่อปู่พ่อแก่แล้วก็ปู่เวสสุวรรณนะคะ ในที่นี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะ อาจจะมีแหละแต่ว่าลืมนะ อาจจะมีแหละแต่ว่าลืม ถวายน้ำแดงหรือเคยอธิษฐานขอเคยมีบูชามาแต่ว่าไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ลองสังเกตดูได้นะ ลองสังเกตดูได้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่พระกันนิดนึงนะคะ ว่าไพ่พระอยากบอกอะไรสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ไพ่พระอยากบอกอะไรชาวราศีเมษค่ะ พลังงานไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบที่2ค่ะ มีสี่ถ้วย บางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยคุณจะได้รับนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงในชีวิต มีไพ่3ไม้เท้าเกิดขึ้นในที่นี้ใครที่วางแผนที่จะเดินทางนะคะ บริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีๆนะคะ แล้วก็วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้ดีๆนะ การเดินทางมีแนวโน้มที่ในส่วนของการเดินทางจะนำพาความสบายใจให้กับคุณมาได้นะคะ อาจจะหมายความว่าคุณเดินทางไปทำบุญอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีแผนว่าจะเดินทางไปทำบุญตรงนั้นตรงนี้ เดินทางว่ามีแผนว่าจะเดินทางไปทำธุระตรงนั้นตรงนี้ แล้วจะมีโอกาสได้เงินจากช่องทางนี้มานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปแล้วก็ ไพ่แอบ confirm ว่าไปแล้วดีนะคะ ประมาณนั้นนะทีนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะคะ move กันไปที่เรื่องราวของความรักกันต่อนะคะ ในส่วนนี้ใครที่ฟังตั้งแต่ต้นจนจบแล้วมีความรู้สึกเอ๊ะเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการงานแล้วก็การเงินนะคะ สามารถ add ไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ มาลง detail เพิ่มเติมให้เป็นดวงของตัวเองได้โดยการมาเปิดไพ่เป็นการส่วนตัว สามารถเจาะในส่วนของสิ่งที่ตัวเองอยากจะรู้ได้เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภลอยนะ ตัวเลขนำโชคหรือแม้แต่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ นะก็ลองดูนะ ถ้าเกิดว่าชอบใดๆแล้วก็สามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้เดี๋ยวเราจะ move กันไปต่อที่เรื่องราวของความรักกันเลยนะคะ ความรักในที่นี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของความรักของคนโสดก่อนนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกของคนโสดอยากบอกอะไรคะ พลังงานไพ่ใบแรกของคนโสดค่ะ แอบเห็นไพ่8ดาบเกิดขึ้น แล้วก็มีไพ่เจเกิดขึ้นในที่นี้คุณอาจจะเป็นคนโสดที่ เก็บเนื้อเก็บตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ การที่เป็นคนโสดนะ ไม่ได้หมายความว่า ไม่มีใครสนใจนะ คนโสดชาวราศีเมษบางคนน่ะเก็บเนื้อเก็บตัวจริงๆนะคะ ตัดสินใจที่จะอยู่คนเดียวจริงๆ ตัดสินใจที่อยากจะอยู่กับ งานนะ อยู่กับการหางาน การหาเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆนะคะ ไม่ค่อยอยากจะ ออกไปสังคมเท่าไหร่ แล้วบางผู้บางคนน่ะ มีในลักษณะของ กลัวความรัก นะคะกลัวว่าจะต้องเจอความสัมพันธ์แบบนี้เป็นกังวลจะต้องเจอความสัมพันธ์แบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเลยมีความรู้สึกว่าปิดตายให้กับความรักความสัมพันธ์ไปแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะชาวราศีเมษแอบเห็นเนาะในเดือนตุลาคมนะอาจจะเพิ่งเลิกลากับความสัมพันธ์เก่าๆมาก็เป็นไปได้แล้วทำให้ตัวเองมีรู้สึกมีปมกับความรักความสัมพันธ์นะทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าช่วงเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรช่วงเดือนตุลาคมค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของความรักคนโสดจะเป็นอย่างไรคะพลังงานไพ่ใบที่2นะคะมีไพ่7ถ้วยแล้วก็8ถ้วยเกิดขึ้นแล้วก็มีไพ่5ไม้เท้าเกิดขึ้นดูเหมือนกับว่าคุณก็จะโฟกัสที่ตัวเองจริงๆแล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวเองจริงๆนะคะถ้าเลือกได้ก็อยากจะเลือกตัวเองนะแล้วก็ดูเหมือนกับว่ามันมีพลังงานของความเป็น7ถ้วยในที่นี้อาจจะมีเรื่องงานที่ยุ่งเรื่องเงินที่ยุ่งเรื่องคนรอบตัวที่ยุ่งแล้วทำให้มีความรู้สึกว่าหมด passion หัวใจมันหดหู่อ่ะมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันห่อเหี่ยวและทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าไม่อยากไปขัดแย้งไม่อยากไป toxic กับเรื่องของความรักอีกก็เลยโฟกัสที่ตัวเองมาพูดบางคนไปทำสวยทำหล่อนะคะไปฉีดโบท็อกไปเติมฟิลเลอร์ไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้ตัวเองกลับมามีโอกาสได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นนะคะมันเป็นอารมณ์ของคนที่รักตัวเองนะคะแล้วก็มีอะไรมากมายเข้ามาจนทำให้เราไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความรักเลยนะทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่ามีแนวโน้มไหมว่าจะมีใครเข้ามาบ้างไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปสนใจเลยแล้วมีแนวโน้มไหมที่จะมีคนเข้ามานะพลังงานไพ่ใบแรกค่ะ Wheel of Fortune เกิดขึ้นนะคะในที่นี้ ถ้าถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีนะดูเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาอยากจะเข้ามาจริงจังกับเราด้วยมันมีการกลับมา Wheel of Fortune คือการกลับมานะคะมันคือการกลับมาของใครบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่เราตัดสินใจแบบจะตัดขาดแบบถาวรก็ได้แต่เหมือนกับว่าเขามาแอบส่องแอบมองชีวิตเรา เข้ามาแล้วดูชีวิตเราว่าเอ้ยเราใช้ชีวิตได้ดีแล้วมันนู่นนั่นนี่อยากกลับเข้ามาในชีวิตเราแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะอาจจะเป็นพวกธาตุลมนะคะเมษสิงห์ธนู ขออภัยค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็มีความเป็นธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมเช่นเดียวกันนะในที่นี้อาจจะเป็นคนที่อยู่รอบๆตัวคุณนะเป็น feeling ของคนที่อยู่รอบๆตัวคุณเป็นจังหวะของการวนกลับมาหรือเวียนกลับมาหรืออาจจะหมายความว่าจังหวะชีวิตของคุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขาแอบส่องแอบมองคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วทีนี้ไหนขอดูไพ่แนะนำหน่อยนะคะไพ่แนะนำอยากบอกอะไรใน part ของคนโสดบ้างย้ำนะคะคนโสดในการอ่านในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบโดยรวมนะมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับเราก็ได้เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังไม่เอาผลของคำทำนายไปอินไปนอยไปดราม่ากันนะคะมีไพ่สามดาบเกิดขึ้นในที่นี้แล้วก็มีไพ่สามถ้วยเกิดขึ้นระมัดระวังความสัมพันธ์แบบคน2คน3คนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นั่นก็คือรักสามเศร้ารอ3คนหรืออาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่เขาเคย move on ไปแล้วเขายังคาราคาซังกับใครบางคนอยู่แล้วจะกลับมาหาเรา no say no ไว้ก่อนนะคะไพ่แอบบอกแบบนี้เพราะว่ามีไพ่พระแม่ลักษมีขึ้นไพ่พระแม่ลักษมีขึ้นในลักษณะนี้กรณีแรกคุณอาจจะเคยขอให้ใครบางคนกลับเข้ามาหาคุณแต่ว่า ไม่กลับมาสักทีไม่รอแล้วเขาดันกลับมาในช่วงเวลาที่คุณรักตัวเองแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะคุณอาจจะเคยขอกับพระแม่ลักษมีมีแนวโน้มที่จะได้กลับมานะคะแต่อย่าลืมนะคะเมื่อคุณรักตัวเองแล้วคุณเล่นตัวได้สบายๆเลยนะ <laughs> บางผู้บางคนอาจจะขอพรในลักษณะที่ว่าขอให้เจอเนื้อคู่นะคะพระมารดาก็กำลังส่งมาให้แล้วนะคะนะแต่ว่ายังไม่เหมาะที่จะนะไปคอมมิตกับใครในช่วงเวลานี้เท่านั้นเองนะคะราศีเมษทีนี้เดี๋ยวเราจะ ขออนุญาตมูฟกันไปต่อที่ความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใน part ของคนคุยไม่ชัดเจนที่เป็นคนโสดก็สามารถมาฟังได้นะในส่วนนี้ใครที่มีความรู้สึกเอะตั้งแต่ประโยคแรกจนถึงประโยคสุดท้ายอยากจะ add ไลน์ ID เพื่อมาดูดวงกันเป็นการส่วนตัวก็สามารถ add มาได้นะคะในส่วนนี้ค่าดูจะอยู่ที่399ไม่จำกัดคำถามนะคะนะในส่วนนี้จะเป็นการส่งคลิปวิดีโอส่งคำตอบและคลิปเสียงแต่ถ้าใครมีความรู้สึกว่าอยากได้คิวด่วนแบบโทรคอลหรือวิดีโอคอลก็แจ้งเข้ามาได้นะคะขอเคสด่วนแบบ599ค่ะสะดวกเวลาไหนสะดวกพร้อมกันก็ confirm คิวกันได้เลยในวันนั้นๆนะคะอันไหนขอดูหน่อยนะคะว่าคนคุยไม่ชัดเจนสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรคนคุยไม่ชัดเจนค่ะสถานการณ์ก่อนหน้านี้แอบเห็นความเป็น3ดาบเกิดขึ้นและมี2ดาบตามในที่นี้มีความเป็น1ถ้วยเกิดขึ้นอารมณ์เหมือนกับว่า รักเขา รักแหละนะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงแต่ก็รักแหละนะอารมณ์ประมาณนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่มีตัวเลขในชีวิตที่ติดเลข1เลข2เลข3เยอะๆนะคะแล้วก็อาจไปโฟกัสที่เลขทะเบียนรถแล้วก็เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนของคุณแบบถี่ๆเลยเลข1เลข2เลข3นะแอบเห็นว่าในที่นี้ความเป็นตัวคุณค่ะนะต้องบอกแบบนี้เลยว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้มีเกี่ยวกับเรื่องของความไม่ได้ดังใจ นะมีการพยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมีการสื่อสารมีการ action ไปแล้วแต่มันมีบางเรื่องที่ไม่ได้ดังใจคุณมันทำให้คุณรู้สึกลังเลค่ะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาสนใจเราจริงไหมหรือเป็นแค่เราคนเดียวที่สนใจเขาบางผู้บางคนแอบเห็นว่าพลังงาน3ดาบในที่นี้มันเป็นพลังงาน3ดาบในลักษณะที่ว่าแอบรู้มาว่าเขาอ่ะน่าจะยังไม่ได้ตัดขาดจากใครบางคนนะแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยลังเลอ่ะว่าถ้าสมมุติว่าฉันจะคุยต่อนี่ฉันจะกลายเป็นคนที่คบซ้อนหรือเปล่ามันเป็นอารมณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะชาวราศีเมษนะทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่านะคะว่าในช่วงเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรชาวราศีเมษค่ะสำหรับสถานะของคนคุยไม่ชัดเจนค่ะพลังงานไพ่ใบแรกนะคะไพ่ใบที่2ค่ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะที่จะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนตุลาคมสำหรับชาวราศีเมษเน้นย้ำนะคะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นชาวราศีเมษมาฟังคลิปวิดีโอนี้หรือเป็นชาวสองราศีเมษเองก็ดีนะคะฟังข้อความนี้แล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเพราะในการอ่านในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมโดยรวมไม่ได้โฟกัสหรือเจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยใครที่มีความรู้สึกเอะตั้งแต่ประโยคแรกจนถึงประโยคสุดท้ายนะโบแนะนำให้คุณ add ไลน์ ID ที่อยู่โปรไฟล์นะคะบนโปรไฟล์หรือใต้คลิปวิดีโอเข้ามาสอบถามและเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้แต่จำเป็นนะคะที่จะต้องเอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณมาด้วยนะจะได้รู้ลึกกว่าเดิมนะคะรู้ลึกกว่าการมาดูแบบนี้แต่ในที่นี้เรามาดูเป็นไกด์กันก่อนค่อยตัดสินใจโอเคไหมอะไรที่ไปปรับไปใช้ได้ลองไปปรับไปใช้ก่อนนะคะค่อยเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวในที่นี้ฟังให้จบค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนตุลาคมเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะอันดับแรกเลยโบต้องบอกแบบนี้นะคะด้วยความเป็น10ดาบที่มันเกิดขึ้นในที่นี้ตัดเรื่องความรักไปเหมือนคุณจะไม่ค่อยสบายเนาะอาจจะเป็นเพราะว่า1ไม่สบายใจและอาจจะมีเรื่อง toxic เกิดขึ้นนะคะอาจจะได้รับรู้อะไรมาแล้วทำให้คุณรู้สึกเป็นกังวลทำให้คุณรู้สึกเครียดและทำให้คุณมีความรู้สึกว่าณตอนนี้ตัวของคุณเองอะรู้สึกบอบบางมากเลยราศีเมษคุณอาจจะรู้สึกบอบบางในช่วงเดือนตุลาคมมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับบุคคลนี้แต่ถามว่าท้อไหมด้วยความเป็นราศีเมษอะมันไม่มีคำว่าท้ออยู่แล้วคุณมันเลือดนักสู้ค่ะนะ คุณมันเลือดนักสู้ค่ะเหมือนถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเป็นช้อยเป็นตัวเลือกคุณจะต้องเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วเขาต้องเลือกคุณ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะรู้สึกได้และเหมือนคุณจะได้เจอ นะ เหมือนคุณจะได้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดถ้าเกิดว่าคุณได้เป็นตัวเลือกแต่ถ้าเกิดว่าณตอนนี้คุณมีความรู้สึกนะว่าเขาจะเลือกเราไหมนู่นนั่นนี่ก่อนหน้านี้มีความลังเลคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเขาจะเลือกคุณ และเขาจะมีคุณ และเขาจะให้คุณไปต่อในความสัมพันธ์อันนี้คือสิ่งที่คุณรู้สึกคุณจะมี passion กับคนคนนี้แบบดุเดือดมากอาจจะใช้ความสวยความหล่อนะเข้าทำงานในความสัมพันธ์มีไมค์เกมเล่นนะตอนแรกก็รู้สึกปสทอแหละหลังๆมีความรู้สึกอยากเอาชนะมันเป็นอารมณ์ประมาณนี้ทีนี้ไหนขอดูคู่กรณีของคุณเลยแล้วกันคู่กรณีของคุณคือใครคะแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะชาวราศีเมษคู่กรณีของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศี มีความเป็นราศีมังกรเนาะมีความเป็นราศีมังกรเมษสิงห์ธนูเหมือนคุณได้นะคะมีความเป็นธาตุไฟเหมือนคุณได้นะเมษสิงห์ธนูราศีมังกรนะคะถ้าเป็นธาตุลมก็รู้สึกถึงความเป็นมิถุนแล้วก็ราศีกุมถ้าเป็นธาตุดินก็เป็นราศีมังกรนะคะแต่ถ้าเป็นธาตุไฟก็เมษสิงห์ธนูเลยนะคะถ้าเป็นธาตุน้ำรู้สึกถึงความเป็นราศีมีนเท่านั้นนะคะในที่นี้แอบเห็นค่ะว่าตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลขชุดนี้นะคะ เลข 3 เลข 4 เลข 9 นะคะ แล้วก็เลข 1 เช่นคนที่เกิดวันที่ 1 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 นะคะ 21 23 24 29 30 แล้วก็ 31 แล้วก็เลขทะเบียนรถของเขานะคะแอบโฟกัสไปที่เลขทะเบียนรถแล้วก็เลขเบอร์มือถือนะเลขท้ายนะคะอาจจะติดเลขชุดนี้นะคะเลข 1 เลข 3 เลข 4 แล้วก็เลข 9 เป็นเลขที่มีความเป็นคนที่เวลาคิดอะไรทำอะไรมีความเป็นครูในตัวเองสูงแล้วก็มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำสูงแต่ถ้าเกิดว่าได้เจอ safe zone ของตัวเองก็จะมีความเป็นเด็กนะคะเป็นคนที่มี2บุคลิกสั้นๆเลยถ้าถามว่าคนคนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงอันดับแรกเลยเขามีความรู้สึกว่าตัวของคุณเองอะอยู่ด้วยแล้วมันคือความสุขนะอยู่ด้วยแล้วมัน happy นะอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจนะแต่สถานการณ์ที่เจอนะตอนนี้ไม่รู้ว่าคุณจะคิดยังไงไม่รู้ว่าคุณจะรู้สึกยังไงไม่รู้ว่าคุณจะไหวไหมหรือไม่รู้ว่าคุณจะมาแบบไหนนะคะเขาอ่านใจคุณไม่ออกแต่เขารู้แค่ว่าอยู่กับคุณแล้วหรือได้รู้จักคุณแล้วมันมีความสุขนะอะไรก็ตามที่มันเจออยู่นะก่อนหน้านี้ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเหมือนเขาเองก็จะพยายามนะคะจะพยายามรอเวลาให้คุณถามพยายามรอเวลาให้คุณเปิดประเด็นว่าคุณไม่พอใจอะไรหรือคุณมีปัญหาอะไรนะคะถ้าเกิดว่าเขาไม่พูดไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้สึกไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้แคร์คุณนะแต่แค่รอเวลาให้คุณเปิดประเด็นเท่านั้นเองว่ามีปัญหาอะไร นะคะประมาณนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักของคนคุยไม่ชัดเจนชาวราศีเมษกันบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะมีความเป็นคิงถือไม้เท้านะคะนะคนนี้ใจร้อนนะดูเป็นคนใจร้อนแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีลับลมคมในอะไรบางอย่างนะคะแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยกับคุณนะแต่บางครั้งบางทีเขาไม่ได้อยากจะโกหกคุณนะมันเป็นอารมณ์ของคนที่ บอกไม่หมดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคุณน่ะเป็นคนตรงไปตรงมาคุณอยากรู้อะไรคุณถามคุณเปิดประเด็นถามได้เลยแล้วคุณจะได้คำตอบในสิ่งที่คุณอยากรู้อย่าไปคิดเองมันคิดเยอะนะประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับชาวราศีเมษใน part ของคุณคุยไม่ชัดเจนย้ำนะคะถ้าใครมีความรู้สึกเอะใดๆนะในที่นี้อยากจะดูเป็นการส่วนตัวก็ add ไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอมานะคะในส่วนนี้ค่าดูจะเริ่มต้นที่399นะคะแบบไม่จำกัดคำถามซึ่งจะส่งเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็คลิปเสียงส่งคำตอบให้ย้ำว่าไม่จำกัดคำถามในที่นี้ส่งตามตารางคิวนะคะอาจจะรอคิวประมาณ24ชั่วโมงหรืออาจจะประมาณ2วันเต็มที่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีความรู้สึกว่าคุณโบคะรอไม่ได้เลยค่ะนะอยากจะคุยกับคุณโบแบบ private จะคุยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นเลยนะคะหรืออยากจะคุยนะคะกับคุณโบแบบเป็นการส่วนตัวนะคะสามารถ add ไลน์มาแล้วบอกว่าขอเป็นเคสด่วนแบบโทร call วิดีโอคอล599หน่อยค่ะนะยินดีนะคะยินดีดูแลในส่วนนี้ก็เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนนะคะอะไรหลายๆอย่างร่วมกันเนาะจะได้รู้ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหมแล้วเป็นคู่กันแบบไหนแล้วจะไปต่อในความสัมพันธ์ยังไงมันให้ detail ที่ละเอียดกว่านะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ part ของคนมีคู่กันบ้างนะคะคนมีคู่ค่ะพลังงานไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบที่2ค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะ และไพ่ใบที่4ในที่นี้แอบเห็นนะคะว่าคนมีคู่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันจะพยายามทำงานในความสัมพันธ์ร่วมกัน สถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็น part ที่พยายามทำอะไรร่วมกันยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวร่วมกัน คุณอาจจะมีงานมีอะไรที่ทำร่วมกัน หรือคุณอาจจะวางแผนที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ร่วมกันในเชิงที่อาจจะมีผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในที่นี้แอบเห็นว่าการที่คุณทำในส่วนนี้กับแฟนคุณหรือกับคนที่เป็นคู่ของคุณนะเหมือนคุณไปดูดวงมาด้วยว่าเอ๊ะทำร่วมกันกับเขาดีไหมแล้วดวงมันสมพงษ์กันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแอบเห็นในลักษณะนี้ด้วยนะทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าในช่วงเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีเมษนะชาวราศีเมษค่ะพลังงานไพ่ใบแรกนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนะคะจะเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณคนมีคู่นะย้ำนะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปดวงรวมค่ะไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงใครคนใดคนหนึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองราศีเมษมาฟังหรือเป็นชาวราศีเมษก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังถ้ามีความรู้สึกเอ๊ะใดๆค่อย add ไลน์มาดูกันเป็นการส่วนตัวนะคะในที่นี้แอบเห็นนะคะว่าในช่วงเดือนตุลานะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจคุณในลักษณะที่ว่าอะไรก็ตามที่ทำลงไปมันอาจจะมีเรื่องคิดมากเรื่องซีเรียสนะคะบางผู้บางคนมีเรื่องผิดหวังแต่ไม่แสดงออกนะผิดหวังจากคู่กรณีก็จริงผิดหวังจากคำพูดหรือผิดหวังจากการกระทำผิดหวังจากการ action อะไรใดๆก็ดีแต่ไม่แสดงออกไม่มีความรู้สึกเหนื่อยอะขัดแย้งกับตัวเองเบาๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารหรือไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจที่ทำร่วมกันหรือแม้แต่เรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารเพราะฉะนั้นการสื่อสารอาจไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดสำหรับคุณและเขานะเพราะฉะนั้นในที่นี้ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลกันนะไพ่แอบบอกนะคะว่ามาเจอกันบ้างก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันอยู่แล้วการแสดงออกในเชิงที่ ร่างกายนะหรือการพยายามทำอะไรแล้ว เป็นการสื่อสารไปด้วยเนี่ยมันจะดีกว่านะคะนะดูเหมือนกับว่า มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณรู้สึกขัดๆในตัวคู่กรณีของคุณแฟนของคุณอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรืออาจจะเป็นคนที่ดูนิสัยเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยโอเคอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดระวังเรื่องคำพูดแล้วกันนะคะนะทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าคู่กรณีนะคะหรือแฟนของคุณคือใครแล้วเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงนะคะหรืออาจจะหมายความว่าช่วงนี้คุณป่วยอยู่ก็ได้นะเพราะไพ่สี่ดาบในที่นี้นะคะป่วยแล้วรู้สึกขัดๆทำอะไรก็ดูหงุดหงิดไปหมดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะทีนี้ไหนขอดูคู่กรณีของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูได้นะคะนะเมษสิงห์ธนูเหมือนคุณได้แล้วก็มีความเป็น หนักๆไปที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีนกรกฎพิจิกนะคะอาจจะเกิดวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะคนนี้มีตัวเลขในชีวิตที่ติดเลขชุดนี้นะคะอาจจะติด อาจจะติดเลข 2 เลข 3 เลข 6 แล้วก็เลข 7 นะคะ เช่นคนที่เกิดวันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 6 วันที่ 7 12 13 16 17 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31นะคะเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนของเขานะคะ2ตัวสุดท้ายอาจจะติดเลข 2 เลข 3 เลข 6 แล้วก็เลข 7 ก็เป็นไปได้ สิ่งที่รู้สึกจากหน้าไพ่นะตอนนี้นะคะถ้าเป็นเขานะเขารู้สึกว่าตัวของเขาเองค่อนข้างทำงานในความสัมพันธ์หนักมาก และมีความรู้สึกว่าปัญหาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ 1 น่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสาร 2 น่าจะเป็นเรื่องของการรอคอยอะไรบางอย่างและ3นะคะเขายังมองว่าคุณดีเสมอ เขายังมองว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะดูแลอยากจะเอาใจใส่อยากจะอะไรอย่างเงี้ยบางผู้บางคนน่ะโบว่าคุณน้อยใจไปเองหรือเปล่าฝั่งที่รู้สึกคิดเล็กคิดน้อยน่าจะเป็นฝั่งคุณด้วยซ้ำนะคะแอบเห็นเขาว่าเขาก็อยากจะให้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณแต่อาจจะไม่ใช่เวลารอก่อนนะบางคนอาจจะมีความคาดหวังว่าแฟนจะต้องให้อันนั้นจะต้องมีเวลาให้จะต้องอันนี้อันนู้นจะต้องเข้าใจแบบนั้นแบบนี้ไพ่มันก็เลยบอกในลักษณะที่ว่าเขาอยากทำแต่รอเวลาหน่อยอาจจะเป็นเพราะว่า1คุณอาจจะอยู่ไกลกันนะหรือ2อาจจะเป็นเรื่องของ การที่คุณทั้งคู่อะค่ะอาจจะมี mindset หรือความคิดความอ่านที่ไม่ตรงกันหรืออาจจะมีความต่างกันในลักษณะของอายุเช่นเขาอายุมากกว่าคุณมากๆหรือเขาอายุน้อยกว่าคุณมากๆก็ได้มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันดูขัดๆกันเบาๆนะคะมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเปิดรอการเปิดเผยอยู่นะคะในความสัมพันธ์นะก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะในที่นี้ใครที่อยากจะขยายโบแนะนำให้คุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีที่สุดแต่แอบเห็นค่ะว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางไกลหรือการเดินทางนะทีนี้ไหนขอดูคำแนะนำหน่อยว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะสำหรับคนมีคู่ย้ำนะคะว่าในส่วนนี้ถ้าใครมีความรู้สึกเอกับหน้าไพ่โบแนะนำให้คุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีที่สุดโดยการแอดไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะดูเป็นการส่วนตัวค่าดูเริ่มต้นจะอยู่ที่399นะคะ399ในที่นี้เป็นแบบไม่จำกัดคำถามนะคะแล้วก็ถามได้ทุกเรื่องนะเรื่องการงานการเงินโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้หมดเนาะในที่นี้ก็จะอยู่ที่399เป็นแบบส่งคลิปวิดีโอส่งคำตอบนะคะตามตารางคิวนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่รอไม่ได้แนะนำให้ลงเป็นเคสด่วนแบบโทรคอลวิดีโอคอลนะคะทักมาแล้วบอกว่าคุณโบคะขอเคสด่วน599ค่ะในส่วนนี้คุณจะได้คิวภายในวันนั้นๆที่ทำการโอนจองเลยนะคะอ่ะในส่วนนี้นะคะ มันมีไพ่5ถ้วยเกิดขึ้นมีเรื่องของความผิดหวังมีเรื่องของการรอคอยมีเกี่ยวกับเรื่องของการที่ตัวของเราเองเริ่มกลับไปทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะซึ่งในที่นี้ไพ่ก็แนะนำนะคะว่าถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินก็รอให้ทั้งคู่ มันสถานการณ์มันดีขึ้นก่อนถ้าปัญหาในความสัมพันธ์นะส่วนใหญ่แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองก็ พยายามพูดคุยกันเยอะๆพยายามหาทางออกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของบุคคลที่3สิ่งที่3กรณีที่3นะคะในส่วนนี้อภัยอะไรกันได้ก็ต้องอภัยนะเปิดใจพูดคุยนะคะอย่าคิดไปเองอย่ามโนไปเองแล้วสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังไม่ว่าคุณจะเป็นชาว2ราศีเมษหรือเป็นชาวราศีเมษเองก็ดีขอให้โชคดีนะคะอะไรก็ตามที่เป็นพลังงานดีๆดึงดูดไปนะอะไรที่ไปปรับไปใช้ได้ลองไปปรับไปใช้นะคะขอบคุณสำหรับ Super Thanks และขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ค่ะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ